เอียงต้นเล็กน้อยแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ <coughs> ตอนนี้อากาศ เบาแอร์ลงหน่อยทีครับรู้สึกว่าแดดจะจ้าเหลือเกิน
ฮอตฮอตฮอต
<laughs> ปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็รดน้ำตอนบ่ายอีกทีนะฮะ มาดูหลุมต่อไป หลุมสุดท้ายแล้วใช่ไหม
อีกสอง
อ๋อ
สามลุ่มปะ สามลุ่ม
เวลาปลูกก็เอียงต้นเล็กน้อยเนาะ เพื่อให้หน่อที่แทงต่อไปมันจะได้ขึ้นมาตรงๆนะฮะ
เอียงเข้าไปนู้น
อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ
เข้ามานี้
ก้นหลุมรองด้วยขี้แกบขี้ไก่นะฮะ
มีต้นเอียงนี้ เอียงไม่หน่อย
แล้วก็กบหลุม
นั่นแหละ
รดน้ำตอนบ่าย โอเค โอเคครับ นี่คือบรรยากาศ